ยิงผ่าลูกดอกครับเป้าหมายคือลูกโป่งซ้ายขวาสองใบ โอ้โห ท่านผู้การครับ ผมจะท้าอะไรพี่สมศักดิ์ครับ
คือมันมีสองลูกโป่งใช่ไหมครับ แต่มีหนึ่งลูกดอก ก็เลย
ไม่มีทางให้แค่ยิงลูกโป่งอันนี้แน่ๆคือถ้ายิงรอบลูกโป่งก็จะดูเกินไปอ่ะเกินเรื่อง
เขาจะยิงนะฮะลูกดอกอันนี้นะครับโดยลูกดอกจะพุ่งไปพร้อมกับหน้าไม้ของเขา ลูกหนึ่งจะไปทำให้ลูกโป่งด้านขวาแตกอีกลูกหนึ่งหน้าไม้ของเขาจะไปชนลูกโป่งแตกพอดีครับ
พี่สมศักดิ์ครับ
ครับ
คิดยังไงกับโจทย์นี้ครับ
ผิดครับ
ครับ
ผิดครับ
ผิดครับ
ผิดเหรอตายแล้วทำไมถึงผิด
ไม่ใช่ครับ
ครับ
โจทย์นี้คือยิงครั้งเดียวครับให้ลูกโป่งแตกทั้งสองใบ
นี่ไง
ต้องต้อง
มันใช่ไหมล่ะ
แต่หน้าไม้ต้องอยู่กับมือครับ
ไม่พุ่งไปด้วยเหรอ
หน้าไม้ต้องอยู่กับมือครับ
ทำไมเขายังมั่นใจอยู่
แล้วยิง
โหยิงแล้วมันจะไปได้ยังไงอะ
พี่สมศักดิ์ทำได้ครับ
เฮ้ย
จริงๆทีมงานครับพี่ซุปขอตัวช่วยครับ
เฮ้ย
โดนหัวใจอย่างเงี้ยเหรอ
อย่าบอกนะว่า ถามจริง
พี่ขุนครับช่วยดึงปลอกครับ
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงดิ
อย่าบอกนะว่าจริงเหรอ
เฮ้ย
นี่นี่เอา นี่จริงเหรอ
นี่คือวิทยายุทธที่แบบ
ถามจริง
ทั้งน้ำการครับ ตรงนี้ครับ
เหมือนในหนัง
เฮ้ยเหมือนที่พี่พูดนั่นน่ะ
ตรงนี้ คือมีดครับ
ไอ้จ้า
ต้องยิงมาแล้วก็ ตอกลงไปครับเพื่อให้ลูกศรแยกเป็นสอง
โอ้โห
แล้วก็ไปโดนลูกโป่งให้แตกครับ
ซึ่งมีดเนี่ยโหความหนามิลหนึ่งสองมิลได้ไหมพี่ซุป
โอ้เล็กมากครับเล็กมาก
มันเล็กมากอ่ะ
พี่สมศักดิ์ครับโจทย์นี้ยากครับผมผมให้โอกาสพี่สามครั้ง
ครับ ยากยากครับ ครับครับ
คือถ้าเกิดไม่ได้เห็นมะนาวมาก่อนเนี่ยผมจะบอกว่าโจทย์นี้เป็นไปไม่ได้
โหด
อืม
แต่กับพี่สมศักดิ์ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นไปได้พี่สมศักดิ์ครับสู้ไหมครับ
สู้ครับ
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
แต่ว่าจะนั่งข้างนี้จะจะครับครับ
นั่งยิงเหรอครับ พี่จะนั่งยิงเหรอครับ
ครับจะนั่งยิงครับ
อ๋อจะนั่งยิงเพื่อให้ วิถีมันขึ้นนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มได้เลยนะครับ ยิงผ่าลูกดอกครับเป้าหมายคือลูกโป่งซ้ายขวาสองใบ เฮ้ย โอ้โห
เฮ้
โอ้ย
ย
ท่านผู้การครับ
ได้เว้ย
โอ
คือ
้
ครับ
คือยิงผ่าลูกดอกเนี่ย ทำได้แล้วครับ
อืม
ครับ
แต่ว่า
ค่ะ
เสี้ยวนี้มัน
ทางขวาไม่โดนครับพี่สมศักดิ์โดน
เอ
ครับ
ซ้าย
อ
ครับ
พี่ครับนี่คือเรามาครึ่งทางครับ
ครับครับ
เป็นไปได้ครับพี่เป็นไปได้ครับโจทย์นี้เป็นไป
ครับ
เป็นไม่ได้เป็น
ได้ครับ
โอ้เก่ง
ไม่ได้
ท่านผู้ชมครับโจทย์นี้เป็นไปได้ครับ
มาก
เป็นไม่ได้เป็น
พี่สมศักดิ์สามารถปรับตำแหน่งลูกโป่งได้นะครับทีมงานครับ พี่อยากยังไงครับ
มีแต่ในหนังเท่านั้น
ถ้าเรากล่าวว่าประมาณให้ให้ตรงนี้นี่อาจเข้ามานิดหน่อยแล้วตรงนี้เข้ามาประมาณสักสองนิ้วสองนิ้วนี่เออเออเออครับครับครับ
นี่มีการปรับตำแหน่งนิดนึงครับเพราะแกเล็งแล้ว
ครับครับ เออเข้ามานิดหน่อยเออเออได้ได้ครับครับ
เอาแล้วครับ พี่สมศักดิ์ครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ทำไม
เซียน
ท่านผู้การครับพี่สมศักดิ์ทำภารกิจที่เหลือเชื่อนี้สำเร็จครับ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไปได้ไงเนี่ย
โอ้โหพี่สุดยอดมากสมศักดิ์ตรงนี้นะครับ
ยอด
โอ้โห
เทพ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับนอกจาก YouTube นอกจาก Facebook เรามี ไลน์ โอ เอ นะครับของ Super หนึ่งร้อย ด้วยนั่นก็คือ แอท Super หนึ่งร้อย ที วี นะครับเราสามารถแอดแล้วนะครับก็สมัครเข้าร่วมรายการกับเราได้หรือว่าเวลาที่เรามีคลิปพิเศษพิเศษก็จะส่งตรงผ่านช่องทางนี้ไปถึงทุกๆท่านนะครับรบกวนฝากแอดกันด้วยนะครับ